สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามเกี่ยวกับการโอนเงินระหว่างประเทศ การโอนเงินจากอเมริกากลับไทย ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Wise นะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหลายท่านก็สอบถามเข้ามานะคะ ก็จะมี สามคำถามสุดฮิตนะคะ อย่างแรกเนี่ยคำถามแรกก็จะเกี่ยวกับข้อมูลที่ต้องใช้ในการรับเงินส่งเงินจาก Wise นะคะ ข้อ สอง ก็ถามว่าจะใช้เวลากี่วันถึงจะได้เงิน ส่วนคำถามที่ สาม ก็คือว่าจะส่งเงินมากสุดได้จำนวนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันรายละเอียดกันในคลิปนี้จ้ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะว่าผู้รับเงินจากแอปพลิเคชันของ Wise ต้องให้ข้อมูลอะไรกับผู้ส่งเงินบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือ email address นะคะ ใช้ email address อันประจำที่คุณใช้อยู่ประจำเนี่ยนะจ๊ะ สอง ก็คือชื่อนามสกุลของผู้รับ สาม ก็ต้องกรอกประเทศปลายทางนะคะ แล้วก็จะใส่ที่อยู่ในส่วนช่องอที่เรียกว่า city ก็คือเมืองที่อยู่เนี่ยนะคะ แล้ว ห้า ก็จะเป็นพวก address เกี่ยวกับบ้านเลขที่ถนนตรอกซอยอะไรก็ว่าไป แล้ว หกนี่ก็คือจะเป็นไปรษณีย์หรือ zip code นั่นเองนะคะ จากนี้เนี่ยก็จะมี bank details นะคะ ซึ่ง bank details เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเลขที่บัญชีนะคะของผู้รับเงิน จากนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีเป็น swift code หรือที่เรียกว่าเป็น bank identifier code ที่จะมีตัวย่อว่า บี ไอ ซี นะคะ Swift code เนี่ยก็จะเป็น เอส ดับเบิลยู ไอ เอฟ ที นะคะ ซึ่งเจ้าตัว Swift code หรือ บี ไอ ซี Bank Code พวกนี้นะคะ ก็สามารถที่จะหาได้จาก Bank Statement ของของเราเองเนี่ยแหละค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรไปหา Customer Service ที่ธนาคารสาขาของเราได้นะคะ เพราะว่าแบงก์แต่ละที่เนี่ยเขาจะมีรหัส Bank Code สำหรับ International Wire Transfer เนี่ยแตกต่างกันไป ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์ก็ควรที่จะโทรไปหาแบงก์นะคะ ทีนี้ในส่วนของเจ้าตัว บี ไอ ซี หรือที่เรียกว่า Bank Identifier Code เนี่ยนะคะ คือหลายคนถามพี่มดเรื่องนี้ว่าไอ้ บี ไอ ซี Code คืออะไรเนี่ยนะคะพูดง่ายๆเลยเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยแปดถึงสิบเอ็ด หลักด้วยกันนะคะ ซึ่งไอ้ บี ไอ ซี Code เนี่ยนะคะ มันก็จะประกอบไปด้วยเขาเรียกว่ามีรหัสของธนาคาร แล้วก็ตามด้วยรหัสประเทศ แล้วก็จะเป็นรหัสที่ตั้งแล้วก็จะเป็นรหัสสาขาของธนาคารของคุณนั่นนะจ๊ะ คำถามข้อที่สองนะคะ ถามว่าโอนเงินสูงสุดได้จำนวนเท่าไหร่ผ่านแอปพลิเคชัน Wise เนี่ยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ สกุลเงินที่คุณโอน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าต้นทางที่โอนเนี่ยโอนจากประเทศไหนไปประเทศอะไรใช่ไหมคะ ทีนี้พี่มดก็จะยกตัวอย่างแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าโอนเงินจากอเมริกากลับไทยเอาเอาเป็นว่าต้นทางเนี่ยคืออเมริกาแล้วก็เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะสำหรับบัญชีส่วนบุคคลเนี่ยนะคะสามารถโอนเงินได้สูงสุด ห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ transaction หรือต่อครั้งต่อวันด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับบัญชีส่วนบุคคลนี้เขาก็จะมี limit transfer ภายใน หนึ่ง ปีเนี่ยคุณโอนเงินได้สูงสุด สองแสนห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ และในกรณีของที่เป็น business account หรือเป็นบัญชีธุรกิจเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะโอนเงินได้สูงสุด สองแสนห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อครั้งต่อวัน และภายใน หนึ่ง ปีเนี่ยคุณสามารถที่จะโอนเงินมากสุดได้ หนึ่ง ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สำหรับ Business Account นะคะ ทีนี้สำหรับถ้ายกตัวอย่างสำหรับถ้าเกิดใครที่อยู่เมืองไทย แล้วต้องการโอนเงินไปยังต่างประเทศไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามเนี่ยนะคะสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันไปอีก ถ้าพี่มดจำไม่ผิดนะคะ โอนผ่านบัญชี Wise เนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะโอนเงินได้มากสุด สอง ล้านบาทต่อครั้งนะคะ ทีนี้มันก็จะมีกฎเกณฑ์ปลีกย่อยออกไปอีกนะคะว่าล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางธนาคารเราเรียกว่าทางบริษัท Wise เนี่ยนะคะเขาก็มีข้อจำกัดนะนะใครที่จะโอนเงินผ่านทางธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีข้อจำกัด limit transfer อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะให้เพื่อนพี่น้องไปเช็คข้อมูลอีกทีนึงนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสกุลเงินที่โอนแล้วก็ประเทศต้นทางที่โอนเนี่ยมันจะมีจำนวนแตกต่างกันไปจ้ะคำถามข้อ สาม นะคะ โอนเงินผ่าน Wise ใช้เวลากี่วันอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนมันขึ้นอยู่กับสกุลเงินที่คุณโอนด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าต้นทางเนี่ยโอนจากประเทศอะไรแล้วก็ปลายทางเนี่ยไปประเทศอะไรนะคะ แล้วก็จะขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณเลือกโอนเงินด้วยอ่ายกตัวอย่างเช่น อาจจะเลือกตัดบัญชีธนาคารทางผู้ส่งใช่ไหมคะ หรือว่าทางผู้ส่งเนี่ยอาจจะไปให้เลือกตัดบัตรเครดิตหรือ credit card debit card ของตัวเองนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยทาง Wise เองเนี่ยเขาก็มีบริการบัตรเครดิต debit card ของ Account ของเขาเองด้วย มันมีหลายอย่างนะจ๊ะ ทีนี้ มันก็จะขึ้นอยู่กับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าทางผู้รับเงินเนี่ยจะรับเงินแบบไหนนะ จะรับเงินแบบว่าให้ส่งเข้าไปธนาคารเขาโดยตรง หรือว่าจะเข้าส่งให้ไปที่บัญชี Wise ของเขานะคะ เท่าที่พี่มดรู้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ผู้ส่งเนี่ยมีบัญชี Wise แล้วก็ผู้รับเงินก็มีบัญชี Wise ต่างคนต่างมีทั้งคู่เนี่ยนะคะ มันก็แล้วก็ส่งเงินให้กันผ่าน Wise แบบ Account ต่อ Account ด้วยกันเนี่ยมันก็จะเร็วมากแบบ หนึ่ง วันหรือ สอง วันทำการเนี่ยก็จะได้เงินแล้วนะคะ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าผู้รับเงินเนี่ยไม่มีบัญชี Wise เนี่ยได้หรือเปล่าได้ค่ะไม่จำเป็นต้องไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีบัญชี Wise คือถ้าเกิดว่าคุณมีเขาเรียกว่ามีบัญชีธนาคารเนี่ยก็สามารถที่จะรับเงินได้แล้วนะคะ แล้วส่วนใหญ่หลายๆคน ก็จะสะดวกที่จะรับเงินให้แบบส่งเข้าบัญชีธนาคารของของเราเองเนี่ยนะจ๊ะ ทีนี้ ถ้าในกรณีของผู้ส่งเงินก็ให้หักบัญชีธนาคารของตัวเอง แล้วก็ให้ส่งตรงไปยังบัญชีธนาคารของผู้รับเงินเองเนี่ยตามปกติมันก็ใช้เวลาแบบ เฉลี่ยแล้วประมาณ สาม วันทำการนะคะ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่คุณโอนด้วยว่ามากน้อยแค่ไหน ในกรณีที่โอนเงินเกิน หนึ่งหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ยนะคะ มันก็จะล่าช้านิดนึงเนื่องจากว่าทางธนาคารเขาต้องมีการตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินนะคะ แล้วก็จะต้อง report ไปทาง ไอ อาร์ เอส แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยน่าจะ คือก่อนที่จะส่งเงินไป เพราะฉะนั้นเขาจะโฮเงินของคุณเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยพอทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะส่งไปยังแบงก์ปลายทาง ทางแบงก์ปลายทางเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าส่งไปประเทศไหนอีกนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีนโยบายในเรื่องเรื่องการโอนเงินระหว่างประเทศมีกฎหมายที่แตกต่างกันออกไป ถ้าในส่วนของประเทศไทยเนี่ยนอกจากมีกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องเงินตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องแบบแต่ละธนาคารแตกย่อยกันออกไปเนี่ยเขาก็จะมีแบบนโยบายมีกฎเกณฑ์ที่ต่างกันออกไปอีกนะคะอ่าแล้วทีนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าโอนเงินหมื่นเหรียญขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณอ่า สี่ห้า วันทำการ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะใช้เวลา เจ็ด วันทำการนะคะ ก็มันต้องมีการตรวจสอบเพราะว่าอ่ามันมันมีมากเลยเขากลัวเขากลัวมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเงินผิดกฎหมายเลยพวกนี้เขาก็ต้องใช้เวลาตรวจสอบกัน มากแบบนานพอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าใครโอนเงินแค่แบบ หนึ่งพัน สามพัน ห้าพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากแบบ สาม วันทำการก็ควรจะได้รับเงินแล้วจ้ะ เพื่อนพี่น้องท่านไหนที่มีประสบการณ์โอนเงินผ่าน Wise ฝากมาแชร์ในคอมเมนต์ให้พี่มดทราบทีนะคะว่าใครเคยโอนเงินแล้วเนี่ยมันเร็วสุดเนี่ยได้กี่วัน ที่พี่มดเคยรู้เนี่ยมีน้องท่านหนึ่งเคยบอกว่าโอนวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้แล้วนะ ทีนี้เผื่อว่าใครเนี่ยจะมีประสบการณ์ที่ไวกว่านั้น เช่นว่าโอนวันนี้แล้วก็ได้วันนี้อะไรเงี้ยมันมีหรือเปล่าพี่มดไม่รู้ส่วนตัวพี่มดเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม วันนะคะกว่ากว่าทางเมืองไทยเขาจะได้รับเงินน่ะเนาะโอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะหวังว่าจะได้คำตอบที่อยากรู้กันไปแล้วนะคะขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดวิวยอดการติดตามนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะบ๊ายบาย